น้าเบียร์88สวัสดีครับผมวันนี้นะมีกระดี่จัดเต็มนะครับ กระดี่จัดเต็มรุ่นนี้นะจะเป็นรุ่น11 กรัม นะครับ
11.5 กรัม
11.5 กรัมนะครับ มีสีก็ทั้งหมด 10 สีประมาณนี้เลยตัวใหญ่ น้ำหนักดีตีไกลนะครับสำหรับงานปลาล่าเหยื่อนะครับทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นช่อนชะโดกระพงกระสูบกดขาวนะครับ กระสงได้หมดเลยถ้ามีตัวนะครับถ้ามีตัวมันกัดหมดแหละนะครับแต่ถ้าที่เห็นกันเนี่ยสำหรับใครที่ใช้กระดี่บ่อยๆเห็นเลยนะก็จะเป็นพวกปลาช่อนนะปลาช่อนมันก็จะกัดง่ายกว่านะครับเพราะปลาช่อนเป็นปลาล่าเหยื่ออยู่แล้วนะครับ วิธีกอกระดี่หรือเทคนิคกอกระดี่เนี่ยตีไปปล่อยจมถึงพื้นนะครับ แล้วก็กอช้าๆกอเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบนะครับส่วนใหญ่ที่เห็นกันเนี่ยมือใหม่ที่ใช้นะไม่ใช่แค่ว่า น้าก็เคยเป็นเมื่อก่อนนะตีไปปั๊บ กอเลย กอรีบเลยกลัวมันจะถึงพื้นกลัวมันจะติดนู่นติดนี่ติดนั่นนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบครับปล่อยเลยตีไปปล่อยจมรอถึงพื้นแล้วก็กอช้าๆสังเกตที่ปลาย action นะครับสังเกตที่ action ที่ปลายคันนะครับ ปลายคันของเราเนี่ยเวลากอกระดี่นะครับ มันจะตึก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 เวลากระดี่มันสะบัดอะแล้วมันจะสะเทือนนะถ้าคันไหนที่ sense มันดีๆนะครับมันจะสะเทือนมาที่ถึงข้อมือตรงนี้เวลาเรากอเราก็จะรู้เลยนะครับจังหวะปลากัดมันก็จะแยกไปอีกแบบนึงเลยมันก็ปึ๊บนิดเดียวแล้วเราก็วัดส่งได้เลยครับนะอยู่ได้ตัวแน่นอนนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ใช้กระดี่นะกอช้าๆครับไม่ต้องรีบกอเรื่อยๆนะครับปลากายก็กินนะครับปลากายก็กินปลาอะไรนะปลาที่เขาปลากายแหละปลาลูกชิ้นนะปลาที่เขาปลาลูกชิ้นก็คือปลากายแหละนะมันก็กัดนะละมันตกได้หลากหลายครับแล้วก็มีสีให้เลือกนี่มาดูสีกันก่อนสวยๆเลยนะครับอันนี้เอามาซ้ำนี่
อืม มันมีสีดำ
อ๋อมีสีดำอีกตัวหนึ่งฮะแต่ว่าไม่ได้หยิบมาหยิบมาซ้ำกันนะครับสีสวยๆเลยจัดไปครับตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะ
50 บาท
50 บาทหรือ 55 50อ่ะราคาต่อตัวอยู่ที่50
50
บาทนะครับอ๋อนี่ไงราคาอยู่ด้านหลังราคาต่อตัวอยู่ที่50 บาทนะ1ออเดอร์ได้
หนึ่งตัว
1ตัวแล้วอ่ะไม่ใช่2ตัว1ออเดอร์
ไม่อันนั้นกระดี่ไก่ชนกับกระดี่ไทย
อ๋อโอเคอันนี้50 บาทก็1ออเดอร์ก็คือ1ตัวนะครับนะสั่งซื้อสินค้าให้เกิน150 บาทนะครับจัดส่งฟรีมีปลายทางนะครับถ้าใครที่ซื้อสินค้าไม่ถึง150มันอาจจะต้องเสียค่าธรรมเนียมการจัดส่งนะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับผม